بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ และหวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ พี่น้องครับ ผมได้คุย กับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของ สัญญาณใหญ่แห่งวันกิยามะห์มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งครั้งนี้นะครับ ก็ มาถึงเกี่ยวข้องกับสัญญาณ ที่7นะครับนั่นก็คือดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้น ซึ่งได้คุยกับพี่น้องมาแล้วครั้งหนึ่ง ได้นำเอาหลักฐานจากอัลกุรอาน มายืนยันให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่า อัลกุรอานก็มีนัยยะ เกี่ยวข้องกับการพูดถึง ดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้น ตามการอธิบายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รวมทั้งหะดีษหลายบทด้วยกันที่ได้พูดถึงการที่ดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้น จึงถือว่าเป็นหลักอะกีดะห์ หลักการยึดมั่นนะครับที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูล ที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องเกิดการยึดมั่นนะครับว่า ยังไงก็ตามแต่ดวงอาทิตย์จะต้องเปลี่ยนทิศขึ้นอย่างแน่นอนไปขึ้นทางทิศตะวันตก นะครับอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นหลักการเชื่อที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องเชื่อไปตามนี้ ใครก็ตามแต่ที่ไม่เชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องนี้ อุลามะ บอกว่าถึงขั้นสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิม นักวิชาการอิสลามได้หุกกลมหรือตัดสินเกี่ยวกับผู้ที่ปฏิเสธในเรื่องนี้อย่างรุนแรงมากนะครับถึงขั้นกุฟร หมายถึงสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิม ครั้งที่แล้วได้เอา อัลกุรอานอายะห์หนึ่งนะครับ ในซูเราะห์อัลอันอามอายะห์ที่158ที่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนัยยะที่ท่านนบีอธิบายจากอายะห์นี้นะครับว่า ดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้น เป็นสัญญาณที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอายะห์นี้ เพราะท่านนบีระบุว่าซาลิกะฮีนะตัตลุอุชชัมซมินมักริบิฮา สัญญาณบางอย่างอันชัดเจนที่ถูกกล่าวไว้ในอายะห์ก็คือขณะที่ดวงอาทิตย์ไปขึ้นทางทิศตะวันตก อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความชัดเจนมาก และผมได้กล่าวให้พี่น้องได้รับทราบไปในหะดีษหนึ่งที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม เกี่ยวข้องกับการที่ดวงอาทิตย์ เปลี่ยนทิศขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วก็เป็นหะดีษที่แข็งแรงมาก มุตตะฟะกุนอะลัยหมายถึงรายงานตรงกัน ทั้งบุคอรีและก็มุสลิม มาดูอีกหะดีษหนึ่งในวันนี้ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม อันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บาดิรูบิลอามาลิซิตตัน ตุลูอุชชัมส์มินมักริบิฮา วัดดุคอน วะดาบะตุลอัรฎ์ วัดดัจญาล วะคุวัยซะตุอะฮัดิกุม วะอัมรุลอามะห์นะครับ ท่านนบีได้บอกว่า พวกท่านทั้งหลายจงรีบเร่งทำความดีให้มากๆก่อนที่เหตุการณ์6ประการดังต่อไปนี้จะเกิดขึ้น ซึ่ง6ประการดังต่อไปนี้ที่จะเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยยากมากที่จะไปเร่งรีบทำความดีกันตอนนั้น หรือยากมากนะครับที่เป็นความดีที่คนคนหนึ่งจะได้ขนขวายเพื่ออัลลอฮ์ เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้รับรู้ไปแล้วนะครับว่าเมื่อดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้นปั๊บ อีหม่านของคนปฏิเสธอัลลอฮ์ไม่รับ การเตาบ้าตัวของคนชั่วการสำนึกผิดของคนเลวอัลลอฮ์ไม่รับ นี่คือประเด็นสำคัญมาก ท่านนบีบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงรีบเร่งทำความดีก่อนที่เหตุการณ์6ประการดังต่อไปนี้จะเกิดขึ้นประการที่1ดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้นไปขึ้นทางทิศตะวันตก นี่คือสัญญาณหนึ่ง ประการที่สองนะครับ หมอกควันสีขาวจะปกคลุมระหว่างชั้นฟ้ากับแผ่นดิน นะครับทั่วโลก นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นหมอกควันสีขาวจะปกคลุมระหว่างชั้นฟ้าและแผ่นดินทั่วโลก เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัวมากนะครับ ประการที่สามการออกมาของสัตว์แห่งแผ่นดิน ภาษาอาหรับเรียกว่าดาบะตุลอัรฎ์แปลว่าสัตว์แห่งแผ่นดิน บางคนก็เป็นแปลว่าสัตว์ประหลาดแห่งแผ่นดินนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นสัตว์ใหญ่เหมือนกับช้างม้าวัวควายนี่แหละนะครับที่จะออกมาจากแผ่นดิน ซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับเราจะได้พูดคุยกันนะครับในครั้งต่อๆไป ประการที่สี่ การออกมาของดัจญาลที่จะสร้างความพินาศย่อยยับให้แก่ชาวโลกอันนี้เราได้คุยผ่านพ้นไปแล้วนะครับในสัญญาณใหญ่แห่งวันกิยามะห์สัญญาณที่สอง นะครับ และประการที่ห้าการทำสัญญาเอาเปรียบผู้คน นะครับทำสัญญาเอาเปรียบผู้คน ที่จะเกิดขึ้นในยุคท้ายๆเนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณเล็กที่เราได้พูดผ่านพ้นไปแล้ว และประการที่6ก็คือการละทิ้งกิจการส่วนรวม ละทิ้งกิจการส่วนรวมของบรรดาผู้ศรัทธา ไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกับกิจการส่วนรวมเอาเฉพาะตัวใครตัวมันนะครับที่ภาษาอาหรับเรียกว่าวุคูไวซอติอาฮาดิกุมนะครับก็คือการละทิ้งกิจการส่วนรวมแล้วก็เฉพาะนะครับเอาเฉพาะตัวเองนะครับที่จะเอารอดก็รอดตัวเองอย่างเดียว อันนี้เป็นสัญญาณเล็กที่เราได้พูดคุยกันไปแล้ว ประเด็นสำคัญจากหะดีษบทนี้พี่น้องครับก็คือตุลูอุชชัมส์มินมักริบิฮา ท่านนบียืนยันอย่างชัดเจน ว่า ดวงอาทิตย์จะไปขึ้นทางทิศตะวันตก นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่มันจะเกิดขึ้นแล้วสร้างความสะพรึงกลัว สร้างความตื่นตระหนกให้แก่ชาวโลกนี้อย่างมากมาย ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งนะครับที่บ่งบอกให้รู้ว่า ในการต่อไปในภายภาคหน้า ในอนาคตข้างหน้าก่อนที่โลกดุนยานี้นะครับจะดำเนินไปสู่จุดอวสานจุดแตกหัก ดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนทิศขึ้น จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่วินาทีจุดระเบิดของโลกจุดพินาศของโลกนี้จะเกิดขึ้น พี่น้องครับ อีกหะดีษหนึ่งนะครับเป็นหะดีษที่ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับที่นำเอาหะดีษต่างๆมาบอกกับพี่น้องเพื่อที่จะเป็นสิ่งที่ตอกย้ำเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า เหตุการณ์ดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้นไปขึ้นทางทิศตะวันตกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ท่านนบีบอกเอาไว้หลายสิบหะดีษ ผมพูดคุยกับพี่น้อง 2-3 หะดีษแล้วนะครับหะดีษนี้เป็นหะดีษที่4ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เป็นบันทึกของท่านอิหม่ามมุสลิม อันฮุไดฟะอิบนีอุซัยดิน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่า อิตตะลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินกุรฟะติน วะนะฮนุนะตะซากะรุสซาอะฮ์ ฟะกาลลาตะกูมุสซาอะฮ์ฮัตตาตะกูนุอัชเราะอายาต ตุลูอิชชัมส์มินมักริบิฮาวัดดัจญาลวัดดุคอนวัดดาบะวะญะญูดวะมะญูดวะคุรูจอีซาอิบนุมัรยัม วะซะลาสะคุซุฟาต คอสฟุนบิลมัชริกวะคอสฟุนบิลมักริบวะคอสฟุนบิญะซีเราะติลอาหรับ วะนารุนตัครุจุมินกอริอัดนินนะครับเป็นหะดีษที่ยาวพอสมควร หะดีษบทนี้มีใจความว่าครั้งหนึ่ง ท่าน ฮุไซฟะอิบนีอุซัยดิน รายงานว่าครั้งหนึ่งเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกมาจากห้องของท่าน ออกมาจากบ้านของท่านที่ติดอยู่กับมัสยิด และเมื่อออกมาแล้ว นะครับท่านก็เห็นพวกเราเนี่ยกำลังนั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับวันกิยามะห์เกี่ยวกับวันอวสานโลกเกี่ยวกับวินาทีที่เป็นจุดระเบิดของโลกนะครับเพราะว่าในกุรอานบอกไว้หลายอายะห์ เกี่ยวข้องกับภูเขาที่มันจะปลิวว่อนในอากาศ แผ่นดินที่มันจะไหวอย่างรุนแรง นะครับแล้วก็ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์จะถูกทำให้มืดลงชั่วขณะ อะไรต่างๆเหล่านี้เราได้นั่งพูดคุยกัน ท่านฮุไซฟะห์ได้รายงานแบบนี้ พอท่านนบีเห็นพวกเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านก็กล่าวว่าแท้จริงพวกท่านทั้งหลายจำเอาไว้นะ วันกิยามะห์จะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าสัญญาณ10ประการดังต่อไปนี้จะปรากฏ นั่นก็คือหนึ่ง ดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้นไปขึ้นทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นเรื่องที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ตรงนี้ ประการที่สองการออกมาของดัจญาลที่จะมาสร้างความพินาศย่อยยับให้แก่ชาวโลก ประการที่สามพี่น้อง หมอกควันสีขาวจะปกคลุมระหว่างชั้นฟ้าและแผ่นดินปกคลุมทั่วโลกมนุษย์เลยนะครับ ประการที่สี่การออกมาของสัตว์แห่งแผ่นดิน นะครับสัตว์ตัวนี้จะออกมาจากแผ่นดินแล้วก็มาพูดคุยกับมนุษย์ด้วย นี่เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่เราควรที่จะทำความเข้าใจเพราะว่ามันเป็นหลักอะกีดะห์หลักยึดมั่นที่เราจะต้องมีต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ประการที่ห้า การออกมาของสองประชาชาตินั่นก็คือยะญูดและมะญูด จะออกมาปรากฏตัวนะครับด้วยความรีบเร่ง นี่คือสองประชาชาติที่จะสร้างความพินาศย่อยยับให้แก่ชาวโลกอีกเช่นเดียวกัน ประการที่6ท่านนบีอีซาบุตรของมัรยัมจะลงมาจากฟากฟ้า ตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่7ธรณีสูบจะเกิดขึ้นหมายถึงเป็นธรณีสูบที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น3ครั้ง ครั้งแรกทางทิศตะวันออก ประการที่8ธรณีสูบครั้งที่2จะเกิดขึ้นทางทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็ประการที่9ธรณีสูบอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3จะเกิดขึ้นที่คาบสมุทรอาหรับ และสัญญาณที่10ก็คือจะมีไฟเนี่ยออกมาจากเมืองเอเดน นะครับในบางรายงานหะดีษบอกว่าก้นบึ้งของทะเลเอเดนจะมีไฟที่ทะลักออกมาจากที่นั่น นะครับแล้วก็ไฟนี้ก็จะไล่ต้อนผู้คนไปยังสถานที่ชุมนุม เรื่องของการที่ไฟจะออกมาจากเมืองเยเมนประเทศเยเมนนี่นะครับเราจะได้พูดคุยกันอย่างละเอียดนะครับเมื่อถึงสัญญาณที่10เป็นสัญญาณสุดท้ายแห่งวันกิยามะห์ เรียกว่าสัญญาณใหญ่สุดท้ายนะครับ ก็คือไฟที่จะออกมาไล่ต้อนผู้คนไปยังสถานที่ชุมนุม และวินาทีตรงนั้นนี่แหละ สังก็จะถูกเป่า และมันก็จะถึงวินาทีที่เป็นจุดระเบิดนะครับแผ่นดินไหวจะรุนแรงอย่างยิ่งภูเขาจะถูกนะครับ ทำให้ปลิวว่อนในอากาศนะครับแล้วก็ดวงอาทิตย์ดวงดาวต่างๆชั้นฟ้าจะถูกพับ มันเป็นเหตุการณ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้น่ากลัวมากๆนะครับ หะดีษบทนี้นะครับท่านนบีพูดถึง10สัญญาณแห่งวันกิยามะห์ ซึ่งเป็น10สัญญาณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหนึ่งที่เรากำลังพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของการที่ดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้นนะครับเป็นอีกหะดีษหนึ่งซึ่งหะดีษเนี่ยเวลาเรานำเอามาหลายๆหะดีษ เป็นหะดีษที่ถูกต้องทั้งนั้นเลย นำเอามาอ่านนำเอามาศึกษาทำความเข้าใจ มันก็จะทำให้ปัญหานั้นหรือว่าเรื่องนั้นๆที่เรากำลังพูดคุยเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความมั่นคงเป็นเรื่องที่เชื่อถือได้ 100% 1000% ว่า เรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คือสัญญาณที่บอกว่า ตุลูอุชชัมส์มินมักริบิฮาการที่ดวงอาทิตย์ไปขึ้นทางทิศตะวันตกนะครับ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้พี่น้อง ดูอีกหะดีษหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่ บันทึกโดยท่าน อิหม่ามอบูดาวูดนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้เช่นเดียวกัน พี่น้องครับในหะดีษนี้ระบุว่าอันอบีซัรรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอบูซัรรินรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า กอละนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิอบีซัรริน ฮีนะตัตลุอุชชัมส์อะตัดรีไอนะตัซฮับ ท่านนบีนะเคยกล่าวอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของดวงอาทิตย์การโคจรของดวงอาทิตย์นะครับรอบโลก หรือการที่โลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็การที่ดวงอาทิตย์ก็โคจรนะครับหมุนด้วยตัวของมันเองแล้วก็โคจรไปด้วย ท่านนบีกล่าวอธิบายแก่ท่านอบูซัรรินว่า ท่านรู้ไหม นะครับ ว่าดวงอาทิตย์เนี่ย เวลามันตกนะครับที่ขอบฟ้าเนี่ยนะครับที่เราเห็นว่าดวงอาทิตย์ตกที่ขอบฟ้าเนี่ย รู้ไหมว่า มันโคจรไปที่ไหน ท่านอบูซัรรินก็บอกว่าอัลลอฮุวะรอซูลูฮูอาลัม อัลลอฮ์และรอซูลนั้นเป็นผู้ทรงรู้ดียิ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ท่านนบีก็อธิบายต่อไปว่าอินนะฮาตัซฮะบุฮัตตาตัสยุดตะฮตัลอัรชีฟะตัสตะดินูฟะยุซะนุละฮาวะยูชิกุอันตัสยุดะฟะลายุกบัลมินฮา ฟะตัสตะดินูฟะลายุสตะดุนมินฮา ยุกาลุละฮาอิรญิอีมินฮัยตุจิติฟะตัตลุมินมักริบิฮา ذلك قوله تعالى والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم ซึ่งมีใจความว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันไปสุญูดอยู่ใต้บัลลังก์ของพระองค์ อันนี้ตามการที่ท่านนบีได้อธิบายเอาไว้ และมันก็รอขออนุญาตต่ออัลลอฮ์ และมันก็ได้รับอนุญาตจากอัลลอฮ์ว่าไปขึ้นที่เดิมก็คือไปขึ้นทางทิศตะวันออก พอใกล้ๆวันกิยามะห์มันก็ขออนุญาตแบบนี้แหละตามเดิมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจะไปขึ้นทางทิศตะวันออกตามเดิมแต่อัลลอฮ์ไม่อนุญาต แล้วอัลลอฮ์ก็สั่งว่าเจ้าจงกลับไปขึ้นตรงที่เจ้ามาหมายถึงว่าไปตกตรงไหนก็ไปขึ้นตรงนั้นอันนี้ภาษาง่ายๆที่เราสื่อความหมายจากหะดีษนะครับ และดวงอาทิตย์มันก็จะไปขึ้นทางทิศตะวันตกนั่นแหละ คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ตรัสว่าและดวงอาทิตย์นั้นมันโคจรตามวิถีของมันนั่นคือกำหนดของพระผู้ทรงอำนาจผู้ทรงรอบรู้ยิ่ง การที่ดวงอาทิตย์โคจรเนี่ยเป็นไปตามคำสั่งของอัลลอฮ์ แล้วการที่มันจะไปขึ้นทางทิศตะวันตกมันก็เป็นไปตามคำสั่งเป็นไปตามกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะนี้อยู่ในซูเราะห์ยาซีนอายะที่38นะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราท่านทั้งหลายรู้อีกนะครับว่าเป็นข้อยืนยันจากท่านนบี ว่าดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกเรื่องหนึ่งพี่น้องครับเป็นสิ่งที่เราควรที่จะทำความเข้าใจเพราะว่าเป็นสิ่งที่บรรดาอุลามะ ได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย นั่นก็คือประเด็นที่ว่า ภายหลังจากที่ดวงอาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนทิศขึ้นแล้ว โดยไปขึ้นทางทิศตะวันตก แล้วก็ไปตกทางทิศตะวันออก ตรงนี้จึงเกิดข้อสงสัยว่าจะมีระยะเวลาอีกเท่าไหร่ก่อนที่จะเกิดวันกิยามะห์ กี่ปีกี่เดือน จะมีระยะเวลาอีกเท่าไหร่ที่โลกนี้จะพบกับจุดอวสานจะพังพินาศแตกสลาย เป็นปัญหาเป็นคำถามนะครับที่น่าสนใจแล้วก็เป็นมัสอะละห์ เป็นคำถามที่เราควรที่จะทำความเข้าใจ เพราะว่าเรายอมรับแล้วนะครับอ่านมาตั้งหลายหะดีษแล้วรวมทั้งอายะอัลกุรอานที่อยู่ในสุเราะห์อันอามด้วยอายะที่158เราก็อ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้นอย่างแน่นอนใกล้ๆวันกิยามะห์ ทีนี้เมื่อดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้นแล้วอันนี้เป็นสัญญาณใหญ่แห่งวันกิยามะห์แล้วเมื่อดวงอาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนทิศขึ้นแล้วไปขึ้นทางทิศตะวันตกแล้วก็ไปตกทางทิศตะวันออกเปลี่ยนทิศขึ้นนะครับโลกหมุนกลับด้านแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะอยู่อีกเท่าไหร่ โลกนี้จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ก่อนที่วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นก่อนที่มันจะแตกสลายตามการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวพี่น้องครับ แต่ว่าเวลามันหมดลงพอดี อินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปนะครับจะได้นำเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกับพี่น้องว่าภายหลังจากที่ดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศขึ้นแล้วโดยไปขึ้นทางทิศตะวันตกแล้วเนี่ยจะมีระยะเวลาอีกเท่าไหร่กี่วันกี่เดือนกี่ปีจึงจะเกิดวันกิยามะห์จึงจะพบกับจุดอวสานวินาทีที่โลกนี้จะระเบิดแล้วก็แผ่นดินไหวแล้วก็จะแตกสลายไปในที่สุด นะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปนะครับ เวลาหมดลงพอดีนะครับพี่น้องวะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์